เหตุของความทุกข์ คือการยึดติดกับบางสิ่ง ไม่ปล่อยวาง คำตรัสของพระพุทธเจ้า เรื่องการปล่อยวาง ดูก่อน อุปกะ ความทุกข์ทั้งมวลมีมูลรากมาจากตัณหาอุปาทาน ความทะยานอยากดิ้นรน และความยึดถือมั่น ว่าเป็นเรา เป็นของเรา รวมถึงความเพลินใจในอารมณ์ต่างๆ สิ่งที่เข้าไปเกาะเกี่ยวยึดถือไว้ โดยความเป็นตน เป็นของตน จะไม่ก่อทุกข์ก่อโทษให้นั้น เป็นไม่มี หาไม่ได้ในโลกนี้ เมื่อใด บุคคลมาเห็นสักแต่ว่าได้เห็น ฟังสักแต่ว่าได้ฟัง รู้สักแต่ว่าได้รู้ เข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆ สักแต่ว่าเข้าไปเกี่ยวข้อง ไม่หลงไหล พัวพันมัวเมา เมื่อนั้น จิตก็จะว่าง จากการยึดถือต่างๆ ปลอดโปร่ง แจ่มใส เบิกบานอยู่ ดูก่อน เธอจงมองดูโลกนี้ โดยความเป็นของว่างเปล่า มีสติอยู่ทุกเมื่อ ถอนอัตตานุทิฏฐิ คือความยึดมั่นถือมั่น เรื่องตัวตนเสียด้วยประการฉะนี้ เธอจะเบาสบายคลายทุกข์ คลายกังวล ไม่มีความสุขใด ยิ่งไปกว่าการปล่อยวาง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ไม่ควรยึดติด คนที่ยึดติดจนกลายเป็นทุกข์ มีอยู่หลายคน เช่นหญิงวิปลาสที่ชื่อว่าปถาจารา กลายเป็นบ้าเพราะยึดติดว่า สามี ลูกและครอบครัวของนาง ตายจากนางไปหมด หรือนางกิสาโคตมี ที่พยายามตามหาผู้วิเศษ ชุบชีวิตลูกชายให้ฟื้น ทั้งที่จริงแล้ว คนตายไม่สามารถฟื้นได้ การไม่คิดยึดติดในสรรพสิ่ง ทั้งที่ตัวเองโดยสมมุติสัจจะ และสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเอง จะย่อมทำให้เกิดสุข เพราะจิตจะไม่มัวหมอง การที่จิตมัวหมองนั้น จะเกิดความทุกข์ กลายเป็นคนวิปลาส หรือร่ำไห้ ตกอยู่ในบ่วงของความทุกข์อยู่ร่ำไป การที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไม่ให้ยึดติด เพื่อให้เข้าใจความจริงที่ว่า ทุกสิ่งตกอยู่ในกฎของไตรลักษณ์ทั้งสิ้น การเข้าใจในไตรลักษณ์เท่ากับว่าเป็นผู้มีปัญญา เมื่อเข้าใจอย่างถ่องแท้ ย่อมสามารถบรรลุธรรมได้ มีชาวพุทธสมัยพุทธกาลคนหนึ่ง ที่ปฏิบัติและเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดี คือนางมัลลิกา ผู้ซึ่งเป็นภรรยาของพันธุละเสนาบดี ในกรุงสาวัตถี สมัยนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงเข้าพระทัยผิดคิดว่า พันธุละเสนาบดีกับลูกชายอีก32คนจะก่อกบฏ จึงทรงมีรับสั่งให้ทหารไปจับมาประหาร แม้นางมัลลิกาจะทราบว่าสามีและลูกชายอันเป็นที่รัก ต้องตายจากนางไปในวันนี้ แต่นางก็ยังประคองจิต เพราะเชื่อในคำสอนของพระพุทธเจ้า ว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง แม้สามีและลูกชายของนางก็ต้องจากไปในวันใดวันหนึ่ง พระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องไม่ให้ยึดติดกับสิ่งต่างๆ ดังเช่นนางวิสาขามหาอุบาสิกา นางร่ำไห้เพราะสูญเสียหลานสาวอันเป็นที่รัก พระพุทธองค์ตรัสเตือนสตินางว่า หากคนที่เธอรักตายทุกวัน เธอต้องร้องไห้ด้วยความทุกข์แบบนี้ทุกวันหรือ นางจึงได้สติ และละวางจากความเศร้าโศกได้ แล้วมองเรื่องการพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักนั้น เป็นเรื่องที่ไม่ควรยึดติด การยึดติดทำให้เกิดความทุกข์ เราเชื่อว่า ในชีวิตคนคนหนึ่ง ไม่มีใครที่เจอแต่ความสุขตลอดเวลา และไม่มีใคร ที่เจอแต่ทุกข์ตลอดทั้งปีทั้งชาติ ชีวิตมีขึ้นมีลง มีชนะมีแพ้ มีสมหวังและผิดพลาด ใครๆก็เจอปัญหาสารพัดสารพัน การปล่อยวาง ช่วยให้ชีวิตมีความสุข ไม่มีอะไรที่ยั่งยืน เหตุของความทุกข์ คือการยึดติดกับบางสิ่ง ไม่ปล่อยวาง ความยึดมั่นถือมั่น ในกายและใจ ทำให้จิตเราคับแคบเหลือเกิน เมื่อปล่อยวางได้ เราจะเห็น ความเป็นจริงของชีวิต